วันนี้เขามีภารกิจครับพี่น้องครับที่ตลาดหลักสาม อยากมีสิ่งหนึ่งที่อยากเว้ากับพี่กับน้องนะครับให้มันคักแน่ชัดเจน ว่าง่ายๆครับเริ่มต้นในการซ่อยเหลือยายเตี้ยก็เลยว่าสิมาเลาะหายายเตี้ยครับแล้วก็สิบอกเพิ่น แต่ก่อนที่เฮาสิบอกข่าวดีเพิ่น เฮาสิแกล้งยายเตี้ยซะก่อนพี่น้อง แกล้งผู้เฒ่าจักสิบาปหรือบ่เด้อ <laughs> แต่ว่าอยากเบิ่งหน้าเราว่าเป็นจังไดแกล้งเราซะก่อนนะครับ แล้วก็มาเบิ่งหน้าเราเบิ่งหน้าเรานำกันว่าสิเป็นจังไดรู้สึกจังไดหรือเราสิแสดงปฏิกิริยาแบบใดถ้าเบิ่งครับพี่น้องไปโอ้น้อง อึ่งเพิ่นนี่ เรือบ่หลายแล้วเด้อครับอึ่ง เรือบ่จักโตแล้ว มาถามผู้สาวพี่น้องมาถามผู้สาวจังไดสบายดี
สบายดี
ปีนี้ได้กินหมากทุเรียนหรือยัง
กินแล้ว
กินจักโลแล้ว
กินไม่กินหลายกิน2-3 โลฮ้อนในเนี่ย
ฮ้อนใน
แม่เวียนหัวกินแล้วอ่ะ
กินแล้วเวียนหัว
โดย
ห้วยแต่เราเห็นรถน้ำครับจอด ป้างง่างอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเซไปเบิ่งก่อนไป สบายดี ของไผนี่ อู้ บ่อยากเชื่อ ว่าคนขาย เพิ่นสิคัดสรรเอาเฉพาะนางงามมาขายครับพี่น้องครับ เบิ่งเล่าพุ่นน่ะ ติโท น้องซื้อจังได
ขา
บุปผา
สาม
มีไผเห็นยายเตี้ยแน่
ยายเตี้ยไปแล้วกลับมาบอกย่างติ
ไปใส่
แย่พูดละยายเตี้ยพูดเจ๊
ไป
ยายเตี้ยสิเราเมื่อล่ะ
ฮะ เอา35เติมน้ำมันครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่จัก30,000กีบก็พอละ เพราะว่าบ่ได้ไปไกลนะ 30,000 เลาะอยู่ในเมืองน่ะพี่พ่ออยู่ ถ้าเติมหน่อยกว่านี้เราก็เติมให้ ครับพี่น้องครับตอนนี้ลุงปีเตอร์ยืนอยู่ที่ตลาดหลักสามครับบรรยากาศของตลาดหลักสามในช่วงสายๆเป็นจังไดมาเบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้หน่อไม้ ลวงหลายเลยครับหน่อไม้อันนี้หน่อไม้อย่างนี้แม่
หน่อไม้กระสะกับหน่อไม้ไผ่
หน่อไม้กระสะกับหน่อไม้ไผ่ขายจังได
กับ โล15,000
โลละ 15,000 กับประมาณ30 บาทโดยประมาณนะครับโดยประมาณ โลละนะครับคุณอันนั้นแกะได้ครับด้วยนะ
โล 25 ตัวแกะ
เป็นหน่อไม้ที่มันแกะแล้วครับโลเท่าไหร่
โล25
ถ้าแกะแล้วโล25,000ครับถ้ายังบ่แกะนะครับซะอยู่แบบนี้เนี่ยคือ 15,000 เท่านั้นนะครับ ส่วนนั้นบักม่วง
มะม่วงเขียวใหญ่
เขียวใหญ่ครับขั้นหน่วยน้อยครับที่ห้องบักม่วงเขียวน้อยนะครับพี่น้อง
มึงเห็น
นี่ครับร้านเก่าแก่ร้านประจำนะครับ บ่ว่าสิฝั่งไทยหรือว่าสิฝั่งลาวนะครับ ไปเบิดนะ มีของกินพื้นบ้านนะครับ ว่าง่ายๆว่ามีครบเบิดเลยเนาะ ทั้งปลาแห้ง ทั้งเห็ด ทั้งแมงจิ้งหลอกจิ้งหรีดนะครับพี่น้อง รวมไปถึงเห็ดหูหนูนะครับ บ่แม่นเห็ดหูยายเด้อครับเด้อ นี่เห็ดหูหนูเด้อ <laughs> ส่วนทางนี้ครับพี่น้อง บ่ได้ขายหยังหลายครับ มีบักต้องอยู่ 4-5 ถุง แต่ว่าคนขายงาม กำลังกินเฝอหรือ อันนี้กินหยัง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นครับ งามอยู่บ่พี่น้อง เบิ่งดู ซูมจักหน่อยหน่อยเด้อครับเด้อ นั่งโลด นั่งธรรมชาติโลด สบายๆ เนาะ ขายหยังแน่มื้อนี้
ขายไก่กับอันนี้ของเจ้าค่ะ
ขายไก่กับของเขาเจ้าฝาก โอ้ อันบักต้องนี่ของเขาฝาก ไก่เฮาเบิดหรอบ่ โอ้ย นี่ ยังอยู่สองตัว เกือบเหยียบมัน มีคนอีตนมันครับ เอาข้าวมาให้มันกิน บ่ เจ้าให้กินหรือว่าเขาเอามาให้กิน บ่ โอ้ เบิ่งเราเกลือข้าวไก่อะนะพี่น้อง เป็นไง งามอยู่บ่พี่น้อง งามอยู่บ่ ถ้างามกด 1 เข้ามานี่เลยครับเด้อ ใครกำลังชมอยู่ครับ ถ้างามนี่ ซ่อยกด 1 เข้ามาเนี่ยนะครับ ถ้าบ่งามนะครับ บ่ต้องกด <laughs> ลุงปีเตอร์มั่นใจว่าเรางาม เดี๋ยวถามเราก่อน เราชื่อหยังเด้อ ชื่อใหม่ไหมเนี่ย น้องชื่อว่าจังได
ชื่อตามน
น้องตามน หน่วยตาเฮานี่บ่มนนะ ใส่เบิ่ง มายืมดูกล้องครับ คนไหน อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ นี่น้องตามน น้องตามนเป็นคนบ้านใด
บ้านศรีวิไล
บ้านศรีวิไล
โดย
ทางพุ้นบ่ ทางศรีวิไล ทางมีตลาดศรีวิไลครับบ่
แม่นแหละ
โอ้ แล้วน้องตามนมาขายหลัก 3 นี่ทุกมื้อ
มาขายบางมื้อ
บางมื้อ
ลงตลาดบ้านศรีวิไล
ลงตลาดบ้านศรีวิไลเลย จักโมงฮอดจักโมง
2 โมงฮอด 5 โมงแลง
เอาหยังไปขาย
อันหน่อไม้ หน่อไม้ มีหยัง มีหยังก็ไปขาย กบเขียด
โอ้
ขายทั่วไป
บ่
โดย
โอ้ เดี๋ยวเฮาสิไปอุดหนุนเด้อ
โดย
เฮาสิซื้อเขียดนำจักเคิ่งโต
<laughs> ซื้อเบิดโตบ่ได้นะ ซื้อแต่
เออ เบิดโตมันสิเอาเมือยาก
โดย
เด้อ
โดย
เอา ขอให้มันหมานเด้อ
โดย
ขอบอกขอบใจ สบายบาย สบายบาย สบายดีนะ ไป เดี๋ยวเฮาย่างเลาะหาครับ มื้อนี้เฮามีภารกิจครับพี่น้องครับ ที่ตลาดหลัก 3 อยากมีสิ่งหนึ่งที่สิอยากเว้ากับพี่กับน้องนะครับ ให้มันคักแน่ ชัดเจน ว่าง่ายๆครับ เริ่มต้นในการซ่อยเหลือยายเตี้ย พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ต้นเลย เฮาซ่อยเหลือยายเตี้ยนะครับ ยายเตี้ยเป็นคนลาว อายุ 76 ปี เป็นแม่ค้า ขายเครื่องขายของแนวอยู่แนวกินอาหารลาว แล้วก็มีโอกาสได้ข้ามไปขายอยู่ฝั่งไทย ลุงปีเตอร์ก็ไปมาหาสู่ ว่าง่ายๆว่าไปถ่ายคลิปวิดีโออยู่ตลาดลาวโดยตลอด ก็เลยได้พ้อได้พบยายเตี้ยนะครับ แล้วก็ได้ฮู้จักคุ้นเคยกัน รวมไปถึงฮู้จัก พื้นยายเตี้ยนะครับ ว่าเป็นจังไดเนี่ยเนาะ ฮู้ว่าบรรทุกเพิ่นยากก็เลยอีตนสงสาร ก็เลยขันอาสาว่ามา ยายเตี้ย เดี๋ยวลุงปีเตอร์สิซอย นะครับ แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพี่จากน้อง ก็จนว่าได้เงินมารวมแล้วนะครับ ของเฉพาะของช่องลุงปีเตอร์เองนะครับ ได้ 21,000 โดยประมาณนะครับ แล้วก็คิดว่ามันสิบ่พอ มันสิบ่พอกับยอดที่เราต้องการนะครับ ก็เลยได้ขอความช่วยเหลือไปหายูทูบเบอร์หลายคน นะครับก็ยังบ่ไปบ่มา ก็ยังย่านบ่สำเร็จอีกก็เลยว่าขอความช่วยเหลือไปหาน้องชายครับบ่าวแม็กหรือว่าลุงแม็กที่ลุงปีเตอร์ฮ้องนะครับลุงแม็กลุงแม็กนะครับช่องเลาะตลาดตะลีขอบคุณหลายๆเด้อลุงแม็กเด้อ ได้เงินมาสมทบอีก60,000กว่าบาทนะครับรวมกันก็ประมาณ80,000กว่าบาทตอนนี้ก็เลยว่าสิมาเลาะหายายเตี้ยครับแล้วก็สิบอกเพิ่น แต่ก่อนที่เฮาสิบอกข่าวดีเพิ่น เฮาสิแกล้งยายเตี้ยซะก่อนพี่น้อง แกล้งผู้เฒ่าจักสิบาปหรือบ่เด้อ <laughs> แต่ว่าอยากเบิ่งหน้าเราว่าเป็นจังไดแกล้งเราซะก่อนนะครับ แล้วก็ว่าเบิ่งหน้าเราเบิ่งหน้าเรานำกัน ว่าสิเป็นจังไดรู้สึกจังไดหรือเราสิแสดงปฏิกิริยาแบบใดถ้าเบิ่งครับพี่น้องไปไปนำหาเรากัน เบิ่งพี่น้องของอยู่ของกินนะป๊อดโอ้โห เออ ของอยู่ของกินหลวงหลายพายเซ ถึงเงินสิบ่มีก็อย่าหัวมันดอกครับ ว่าง่ายว่าไผสิว่าทุกข์ว่ายากไผสิว่าบ่มีเงินมีทองก็อย่า คันมาแล้วของกินหลายปานนี้นะครับ บ่ต้องห่วง สบาย <laughs> นะผักย่างอ่างหญ้าเบิ่งพี่น้องนี่ โอ้ย ชื่นใจผักขะแยงนะครับ อันนี้ผักขะแยะนะครับสำหรับคนที่มักแกงหน่อไม้ โอ้ยแงะอีหลี <laughs> เอออุ้ยอย่างอันนี้ อันนี้เอาไปแกง เอาไปอ้อมเนาะ สุดยอดเลยครับนี่แล่นเนาะอันนี้เนาะ กินแล้วแล่นหันขนาดครับพี่น้องเลยสุดยอดนะครับทางคุณปลาครับพี่น้อง ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาปากบอก ปลาปากโลละ ว้ายแม่ค้าโทษดี <laughs> โมโหราคาอีก อาเพียนพอใดอาเพียน สวัสดีครับ โลละ30,000 2 4 6ประมาณโลละ50กว่าบาทครับพี่น้องครับโลละ50กว่าบาทตอนนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเขาย่างเลาะเมืองตลาดกันหน่อยครับพี่น้อง อันนี้เป็นตลาดที่ช่วงที่แบบป่ายแม่ค้ากำลังสิเมื่อแล้วเนี่ยสิซื้อน้ำเมื่อละได้อย่างเมื่อกิน กาแฟ โอ้ ครับ ปกติครับไก่ของเราที่นี่ประมาณ100-200ตัว ตอนนี้เหลืออยู่บ่หลายแล้วครับ สาเหตุที่เพิ่นขายดีครับร้านนี้ครับพี่น้องครับสาเหตุที่เพิ่นขายดี เบิ่งแต่ท่านั่งของแม่ค้าครับกระหมอบกอกขา นั่งแบบมีมารยาทนะครับ ผมจะบอกให้เลยเฮ็ดให้เพิ่นขายดี ไก่เพิ่นเลยเหลือหน่อยฮือตัวเท่าใดนี่
60,000
โล
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง60,000
60,000
60,000 2 4 6 8กับประมาณ 100 กว่าบาท
เกือบร้อย
90 กว่าบาทเนาะประมาณ90 กว่าบาท ตอนนี้เราว่าไงว่าเงินไทยเฮาแห้งแข็งขนาดครับ
สดเด้อ FC สด
เฮ็ดสดๆเลยบ่
FC สด
โอ้บ่ใส่ถุงใส่หยังเลยเฮ็ดสดๆเลย
ของแท้ของสด
<laughs>
ของแท้ของสดทั้งนั้นเลยบ่มีของปลอมจักอย่าง
ของแท้ของสดครับพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งเฮ็ดเพิ่นแต่ละอันแต่ละอย่าง โอ้โหคักขนาดครับพี่น้องเอ้ย
10,000
หมากอย่างนั้นคืองูแท้น่ะนะ
หมากงูแง้ว
หมากงูแง้วขายจังได
จานละ10,000
จานละ10,000เท่านั้นเด้อครับเด้อ ของอยู่ของกินเมืองลาวเฮาครับพี่น้องเต็มตึ้งเต็มตลาด ไม่ต้องห่วงนะครับเฮ็ดสดของแท้รวมไปถึงของบ่สดนะครับแต่ว่าสะอาดสะอ้านใส่ถุงไว้อย่างงามพี่น้อง ขายดับขายดิบขายดีขายบ่มีหม่องขายครับเจ้าของร้านเรางามเรายิ้มเป้ยเป้ยเป้ยอยู่ <laughs> ยังอีกหลายร้านเด้อครับพี่น้องข้างในตลาดเฮา ช่วงนี้นะครับหมูเฮาก็เหลืออยู่แค่บ่จักกิโลแล้วนะครับที่เบิดแหละ นะครับทีมงานเฮาขายรวดเร็วทันใจนะ ข้างหลังครับบรรยากาศข้างหลังมื้อนี้นะครับจะเป็นอาหารว่างซะส่วนหลายเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งครับหม่องที่ยายเตี้ยเรามาซื้ออยู่เดี๋ยวของอยู่ของกินอู้พี่น้อง อึ่งเพิ่นนี่ เรือบ่หลายแล้วเด้อครับอึ่ง เรือบ่จักโตแล้ว โลเท่าไหร่มื้อนี้ฮะอึ่งฮะ ฮะ
โล150,000
150,000เบ้ย เดี๋ยวนี้หันมาเอาดีทางขายข้าวต้มขนมไปแล้ว <laughs> เป็นจังไดเฮา ทีมงานเฮาถิ่มปะเลยเนาะ
มาได้ได
ฮะบ่ให้บ่มีใครมาอยู่นำเลยเนาะอยู่นี่สองกันสองคนบัดนี้นี่
ดังเลยเขาเจ้าแยกวงเลย
แยกวงเลยดังแล้วแยกวงครับพี่น้องเอ้ย อ๋อถูก ส้มหมู เฮ็ดเป็นห่อเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัดไว้เลยครับพี่น้อง เป็นตากินขนาดครับทั้งเผือกทั้งมันทั้งข้าวต้ม ข้าวแถว เป็นแม่ค้าเฮานี่ครับสวยงาม กำลังขึ้นสาวครับพี่น้องครับแม่ค้าที่ตลาดรักสามเฮาเปิดครับกำลังขึ้นสาวเลยครับนี่ สาวขึ้นใหม่แล้วแม่เนาะ
สาวขึ้นไหมวะ
ขายดีอยู่บ่แม่มื้อนี้ ขายดีแล้ววะ โอ้ทางนี้ก็มีหน่อไม้เลยครับเด้อ จามเอ็นกับเมื่อแล้วครับพี่น้องเอ้ย จามเอ็นกับเมื่อแล้วไปมาหายายเตี้ย เห็นเราอยู่บ่
เห็น
อยู่ไส
เมื่อเช้านี่ก็เห็นแล้วย่างไป
เรามาอยู่แม่นบ่
มา
คอยไปหาเราอยู่เพื่อนเราแล้วเราบ่เห็นเราเขาว่าเรายังวนตลาด
แล้วเรามาตลาดเช้า
เราไปนั่งรีใส่ยายเตี้ย
เมื่อเช้านี่ก็เห็นแล้วย่างไป
ไปหาเราอยู่เพื่อนแล้วกับอันร้านของเราขายของนะ เขาว่าเรายังบ่ทันมาที่ตลาดเจ้าไปโลดเราที่นั่งอยู่หมองใดหมองหนึ่งนี่แหละว่าซั่น อันนี้ก็ร้านเฮาคือเก่าครับพี่น้อง ว่าไงวะพี่น้องไปตลาดหลักสองก็สิเห็นเราในช่วงบ่ายๆ คันมายามมื้อเช้าสิเห็นเราอยู่ตลาดหลักสาม ขายดิบขายดีครับ มาอุดหนุนได้นะครับเด้อ ร้านนี้เด้อ ของกินเมืองลาวเพียบ และนี่คือด้านหลังครับ ที่ยายเตี้ยเรามักมานะครับ ก็สิมาตลอด ส่วนจามเอ็นนั่นยังแต่ฝาครอบถ่าน เมือปะไอ้แล้วเนาะ ยายจามเอ็นเนาะ บักม่วงคือเก่าครับ เอามาขายคือเก่า ส่วนภาพยนตร์เฮา จักหนังเรื่องหยังเนี่ย ก็ยังหลายเรื่องอยู่คือเก่าครับ หนังก็ได้ นี่ หนังเข้ม นี่คือบรรยากาศตลาด เอ๊ะ อิหยังวะ ช่วงสายๆ ครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นยายเตี้ยเนี่ยเนาะ ผู้ใดเห็นยายเตี้ยเนี่ย ฮะ เห็นอยู่บ่ ใส่ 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 ไป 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 ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง บอกว่ายังบ่ทันเมือนี่ครับพี่น้อง แล้วยังบ่เมือครับพี่น้องครับ ยายเตี้ย ลองหาเอาซะก่อน สบายดี มีใครเห็นยายเตี้ยบ่เนาะ ฮะ แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
พี่น้องกำลังกินตำบักหุ่งซุ่มกัน
ตำบักหุ่งซุ่มกันอยู่ตลาดหลักสาม
มีไผเห็นยายเตี้ยเนี่ย
ยายเตี้ยไป แล้วกลับเราบอกย่างติ
ใส่ ใส่ ใส่
ยายพูดละ ยายเตี้ยพูดเตี้ย
ไป ไป ไป
ยายเตี้ยสิเราเมือล่ะ
ฮะ
ยายเตี้ยเมือล่ะ ที่ใส่บ้าน
เมือล่ะบ่
เจ้ามันก็มาสัมภาษณ์คนเลยเนาะ
โอ้ สงสัยน้อยยายเตี้ยเนาะ เห็นบ่ยายเตี้ย เห็นยายเตี้ยอยู่บ่ เมือล่ะ เรามากับไปฝากไว้หม่องใดฮึ
ประมาณ 10 นาที
ไปละ ประมาณ 10 นาทีละ
ไปตอนหน้าไปที่นี่เนาะ เราไกลแล้วเนาะ
เออ เดี๋ยวเฮาสินำหาเราจนเห็นหมดแล้วครับพี่น้องครับ ก็ได้หยังเมือฮะ
ได้หมากถั่วกับได้หมากแตง
เอาไปเฮ็ดหยังกิน
เอาไปตำขาย
โอ้ หมากตำเนาะเจ้าเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปกินนำเด้อ ฮ้านเจ้าอยู่ไส ฮ้านเจ้า
อยู่หลักสี่เด้อ ฮ้านปิ้งหมู ปิ้งเป็ด ปิ้งไก่
หม่องใด
ทางเมือเวียงโพนสะอาด
โอ้ คันเฮาขึ้นไปนี่เฮาเลี้ยวซ้าย คันตรงไปนี่คือไป
เมือเวียง
ตรงไปเมือเวียง
แม่น
ผ่านสะพานฮะ
ยังบ่ฮอดพุ้น
ยังบ่ฮอดพุ้น
แม่น ฮอดแถวฮ้านขายรถไกลไฟแดงไปหน่อยนึง
บ่
แม่น มีฮ้านปิ้งหมูสองฮ้าน ฮ้านเฮา ฮ้านที่สองคือเฮาเมือเวียง ฮ้านที่สอง
โอเค คันเฮา
ไปเด้อ ไปเยี่ยม
เฮาแล้วเวียงสิไปเยี่ยมเด้อ
โอเค
โดย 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 เดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งของเราครับพี่น้อง แซ่บๆ และนี่ก็คือบรรยากาศนะครับของตลาดนะ ในช่วงสายๆ ครับพี่น้องครับ ปกติยามมื้อเช้านี่คนก็สิหลวงหลายเลยเนาะ แต่ช่วงนี้ครับผลไม้ที่เราเห็นนะครับ ที่พี่น้องเพิ่นเอามามักมาซื้อกินนะครับ สิเป็นหมากทุเรียนนะครับเด้อ ทุเรียนขายดิบขายดีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าทุเรียนยังเหลือจักหน่วยนะ รู้สึกว่าช่วงนี้ทุเรียนขายดีขนาด สบายดี
โดยสบายดี
ยังอยู่สองหน่วย
โดยเอามา50 โลเลยสองหน่วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีไปใส่ลูกหนีไปใส่หนีไปใส่ คือสาวน้อยสาวน้อยมาซื้อหมากทุเรียน
มา50โลเลยเท่านี้นะ
เอามา50 โล ยังอยู่แค่สองหน่วยนี่
โดย
อู้ ขายโลเท่าไหร่ฮะ
ขายโลละ110,000
โลละแสนกับ10,000 100,000กะประมาณ100กว่าบาทเนาะ100,000ก็ประมาณ100กว่าบาทก็อีกเข้าไปอีก10,000อีกก็ประมาณ20 บาทก็ประมาณ ตีเป็น120ซะเนาะ ได้บ่ โอ้บ่แม่นแล้วเกือบ200บ่ได้100,000ฮะ ประมาณ180เนาะประมาณ180 บาทครับพี่น้องครับโลหนึ่งฮะประมาณ180 บาทถือว่าบ่แพงเลยครับเด้อถ้าอยู่เมืองลาวเพราะว่าอย่างมีแต่คนถามไอ้ปีเตอร์เจ้าความมาหาเจ้าซื้อหมากทุเรียนมาให้ข่อยกินเนี่ยเด้อ ฝากหมากทุเรียน เดี๋ยวมาถาม ผู้สาวพี่น้องมาถามผู้สาวที่ไหนสบายดี
โดยสบายดี
ปีนี้ได้กินหมากทุเรียนหรือยัง
กินแล้ว
กินจักโลแล้ว
กินไม่กินหลายอยู่2-3 โลฮ้อนในเนี่ย
ฮ้อนใน
แม่มีหัวกินแล้วอ่ะ
กินแล้วเวียนหัว
โดย
ห้วย แสดงว่าแซ่บอยู่แต่ว่า
แต่เขากินบ่ได้
กินบ่ได้ฉะนั้นคนใดที่มักกินต้องเบิ่งเจ้าของนำ
แม่
บ่แม่นกินเลยๆเนาะ
เพราะว่าทาสไผทาสมันเด้
ทานไผทามันแต่ว่ามักแม่นบ่
มักอยู่แล้วจนได้กินบ่ค่อยได้แล้ว
มัน เอาถามอีกหน่อยหนึงเป็นหยังคือมักหมากทุเรียนมักหม่องใดมัน
อ้าวมันแซ่บเลยนะ
แซ่บ
แซ่บ
มันหอมบ่
หอมเลย
บางคนก็ว่าเหม็น
นั่นก็แล้วแต่คนบางเทื่อมันเหม็นนะมากินแล้วมันแซ่บก็มีเด้บางเทื่อ
แล้วแต่คน เออ
เลย
เดี๋ยวคุณสิพาไปเจ้าพาเจ้าขามไปไทยไปกินหมากทุเรียนอีกจัก
แม่
4-5 โลเนาะ ไปบ่
<laughs> วันนี้คือสิฮ้อนขนาดเลย
<laughs> เดี๋ยว
ว่ากินแล้วต้องมีแนวเย็นๆกิน
อยากกินอย่างเนี้ยเย็นเอา เย็นตาโฟ
มันฮ้อนเลยนะ
<laughs> กินอย่างเนี้ยเย็นเอาเลือกมาอย่างหนึ่ง
เป็นบักไม้อ่ะมึงกลัว
หมักไม้
แม่นถ้ากินแล้ว
กินหมักทุเรียนแล้วเขาต้องกินมังคุด
มังคุดแม่
เออ
กับมังกรปะ
กับมักแก้มังกรบ่โอ้มันแก้กัน โอ้ดีหลายเนาะเอาขอบใจเด้อ
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
มาจะซื้อไข่
เจออีกแล้วครับพี่น้องครับเจอคนดังเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนผู้สาว ซื้ออย่างไปเฮ็ดอย่างไข่นะ
ซื้อไปเฮ็ดไข่แตะขายสามหน่วย
ไข่แตะ ไข่แตะแบบใดไข่แตะ
ไข่นึ่งไข่จ้าม
โอ้ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้ง
สามหน่วย10,000
3 หน่วย 10,000 9 บาทพี่น้อง
จ้าอร่อยมาก
อร่อยมากเบิ่งหน้าคนขายกับผู้จักละ
อ้าว
<laughs> เออ
ภาคอยู่บ่เพลงค่ะ
ฝากคือเก่าหั่นล่ะ
โยยันบ่ได้ยินเลย
ย่านบ่ได้ยินไอ้ฟังอยู่หมอหนึ่งบ่ได้ยินแล้วเนาะ เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อ
จ้า
สบายดี
สบายดีทุกคนสบาย
โอ้พี่น้องไง FC กันครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาที่ออกจากตลาดนี้นะครับไปเลาะหาเจ๊เตี้ยให้เห็นนะครับแต่ว่าก่อนสิกลับนี่ครับเบิ่งคนงามๆมาก็ยังมาซื้อแกงหน่อไม้เมื่อ ซื้อไปแกงหน่อไม้บ่ ไปแกงอยู่ไส ดงใต้ ดงใต้นี่ทางไปหนองบกบ่ โอ้ไกลเติบเนาะ เข้าไปบ้านจะมีทางพุ่นบ่ ไปกินแกงหน่อไม้ดงใต้พี่น้องไป ตามมาเลย <laughs> หน่อไม้ลำบากลูกกระสุนปืนคุณดูนี่ คักขนาด คนต้นสาวดงใต้เด้ สาว ซื้อหยังมากิน
ซื้อเครื่องแกงหน่อไม้
ซื้อเครื่องแกงหน่อไม้ แสดงว่าช่วงนี้แกงหน่อไม้แซ่บครับพี่น้องครับ
แม่น
เอาหน่อไม้หยังไปแกง
หน่อไม้อย่างไร หน่อไม้กะซะ
หน่อไม้กะซะ แกงเองหรือว่าให้ผู้ใดแกง
แกงเอง เห็นหน้าตาแกงเป็นอยู่ได้
โอ้ เราแกงหน่อไม้เป็นเด้อ ขอบใจเด้อ โดย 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 เอาซะแล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปหายายเตี้ยกันแล้วกันพี่น้อง ไป พี่น้องครับ ผู้สาวมาคุยกันก่อน 1 นาที สบายดีทั้งสองคนเลย อันเอาไมค์ออกมาเด้อ ชื่อน้องหยัง น้องเค้ก ชื่อน้องหยัง น้องริน เป็นสาวท่าแขก ยู้ล้อไปเฮ็ดหยัง ส่งเครื่อง เขาเคยเห็นเจ้ายู้ล้อใหญ่ๆ เคยบ่ บ่เคยวะ แสดงคนละคน คือกัน เอาหยังไปส่งครับ เฮ็ดเวียกอยู่นี่เลยวะ หรือว่าเฮ็ดเฉพาะมื้อวันหยุด เขายังเรียนอยู่บ่ เซาเรียนแล้ว อ๋อ มาเฮ็ดเวียกเลย เรียนอยู่ เรียนนำเอื้อย คอยเอื้อยซื่อ แล้วมีโครงการไปไสบ่ ฮะ อยากไปเล่นไทยเด้อ เออ ไปบ่ สิพาไป ไปบ่ สิพาไปเที่ยวไทยเลยบ่ บ่ไป ทางนั้นแกล้งหัวเด้อ ทางนั้น ทางนั้นปฏิเสธก่อนละเด้ เจ้าเด้สิไปบ่ เอาไปกับหมู่ เอาไปกับหมู่นะพี่น้องเด้อ อยากชวนเพิ่นไปเที่ยวเมืองไทยนะครับ อย่างน้อยๆ ก็มีคอนเทนต์ว่าพาสาวลาวไปเที่ยวไทย แล้วก็ไปหากินซี้นดาดแซ่บๆ เนาะ มีโอกาสจั่งได้เจอกันอีกเด้อ จั่งร่วมกันใหม่เนาะ ขอบอกขอบใจเด้อ สบายดี ตาฮัก ตาฮักครับ เพิ่นสบายดีนะพี่น้อง ไป ช่วงที่ย่างออกมาก็รู้สึกว่าฮ้อน ฮ้อน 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 พี่น้องเอ้ย ฮ้อนโพด ฮ้อนแท้ ฮ้อนว่า แต่เฮาเห็นรถน้ำครับ จอดปะง่างอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเซไปเบิ่งก่อนไป สบายดี ของไผนี่ รู้สึกว่ามีน้ำหลายน้ำเลยครับพี่น้องครับ หลายน้ำ หลายแบบหลายอย่าง น้ำเรามีน้ำเขียว น้ำมะพร้าว น้ำเขียว น้ำชาเขียวบ่ โอ้ บ่อยากเชื่อว่าคนขายเพิ่นสิคัดสรรเอาเฉพาะนางงามมาขายครับพี่น้องครับ เบิ่งลาวพุ้นนะ ปาดโธ่ น้องชื่อจังใด บุปผา น้องบุปผา นะครับ เป็นสาวลาวท่าแขก แท้ๆเลยบ่ เป็นลูกผสมลูกซอดลูกหยังบ่ บ่มีเลย สาวลาวแท้ๆนี่
แท้ๆเลย
ป๊าด คือมางามแท้ โพดโพบักม่วงบักแตงเลยเด้อเจ้านี่เด้อ มีน้ำหยังแน่นี่ ชาเขียว
ชาเขียว น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
ชานม
ชานม
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
น้ำเผือก
น้ำเผือก
น้ำหวาน
น้ำหวาน กาแฟ โอวัลติน ครบเลยครับ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ หยังมีครบเบิด ขายแก้วเท่าไหร่ แก้วละ 15,000 ก็ประมาณ 20 กว่าบาท บ้านเฮาก็ประมาณ 20 กว่าบาทครับพี่น้องครับ เอาน้ำหยังลุงหัวหน้า นี่บ่ น้ำมะพร้าวของเรานี่ เอาจักจอก จอกเดียวเนาะ มากันสองคนครับมื้อนี้ มีคนถือกล้องให้ใครแน่นะครับ ได้เห็นภาพงามๆ แล้วก็ได้แบบได้เก๊กจักหน่อยอะนะ เออ ทำท่าเก๊กจักหน่อยอะนะ ขายดีบ่ช่วงนี้
ขายดีอยู่
มันฮ้อนเนาะ
โดย
มันฮ้อน เจ้าไปขายอยู่ตลาดหลักสองนำแม่นบ่
แม่น
ไปจื่อได้แล้วซั่นบัดนี้ น้องชายข่อยลาวเข้าไปสัมภาษณ์เจ้าอยู่
แม่น
ผู้หัวหยองๆ น่ะ
แม่นแล้ว
เออ บ่าวแม็ก บ่าวแม็ก ลาวไปสัมภาษณ์อยู่
เป็นพี่น้องกันนะ
แม่นแหละ น้องชาย พี่น้อง ได้แล้วครับ น้ำมะพร้าว ไปทางไหน
ยายกลับบ้าน ยายกลับบ้าน
เอาเดินทางปลอดภัยเด้อ บอกเลยครับว่า หวานเย็นชื่นใจอีหลีครับพี่น้องครับ ประกอบกับคนขายงามนำเนี่ย กิน แล้วก็เป็นคนขาย บอกเลยครับบางทีครับ แก้วละ 10,000 นะเนี่ย โอ้ย ถือว่าถูกมาก เพราะมันแซ่บครับพี่น้อง เอาขอบใจเด้อ เมื่อไหร่ได้นี่ มันยังบ่ทันจ่ายเงินเรา <laughs> ไปจ่ายเงินก่อนครับพี่น้อง 10,000 บ่ 15,000 ได้บ่ อันนี้ใบ 20,000 ครับพี่น้องครับ ทอนอีก 5,000 ทอนอีก 5,000 พี่น้อง ไป เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับพี่น้องครับ ไปหาอยู่ตลาดแล้วบ่เห็นเรา เรามาก่อน เดี๋ยวสิเข้าไปเฮือนยายเตี้ยครับพี่น้อง ยายเตี้ยละ ยายเตี้ย อยู่บ่ มาฮอดเฮือนยายเตี้ยแล้วพี่น้อง แต่ว่าผมสิบอกข่าวกับยายเตี้ยซะก่อนเนาะ
โดย
จังไดก็บอกกันเนาะยายเนาะ
โดย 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 โดย
เพราะว่าเฮาคุยกันไว้ตั้งแต่ทีแรกนั่นแหละว่า การช่วยเหลือนี่คือ ได้หน่อยได้หลาย ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะยายเนาะ
โดย แม่นแล้วลูก แม่นแล้ว
โอ้ย ยายเอ้ย เพื่อสิมาฮอด เมื่อกี้นี่ไปหายายอยู่พุ้นเด้ ตลาดหลัก 3 พุ้นเด้
ยายเมือป่าบ่
ไปฮอดตลาดหลัก 3 เลาะหายายทั่วตลาด เขาว่า ลาวออกไปเมื่อกี้นี่ว่าซั่น
<laughs>
ยายก็เมือปะ
โดย เนาะ โดย
ยายเตี้ยเอ้ย
โดย
อันที่เฮาว่าเฮาซ่อยกันฮะ โดย เฮาก็รวบรวม เฮาก็พยายามแล้วเด้
โดย โดย โดย
มันก็บ่ได้เด้ สมที่เฮาคิดไว้เด้ยาย เฮ็ดจั่งใด แม่นแหละ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจั่งใด
เสียใจอยู่บ่ หรือจั่งใด
บ่ได้เสียแล้วลูก ช่วยได้ส่ำใดก็ช่วยไปโลดแหละ ยาก
เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาสิสร้างแบบใด มันเงินบ่พอ เฮาสิสร้างไปแบบใด
สร้างได้แบบใด
เอาส่ำมีหั่นบ่ เฮ็ดไปบ่ยาย
เฮ็ดไปบ่
เฮ็ดแล้วนะ หรือจั่งใด หรือยายสิเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดไปได้ส่ำใดก็ได้บ่ลูก
มันได้คือกัน ดีบ่ ดีเนาะ
โดย
เมื่อกี้นี่บอกข่าวร้ายยายเตี้ยแล้วอะครับพี่น้อง ยายเตี้ยบ่มีการสะทกสะท้านหยัง เพราะว่ายายเตี้ยนี่รับได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะ
โดย
แต่เบิ่งหน้ายายเตี้ยยังยิ้มได้บ่
ยิ้มได้หน่อยนึง
<laughs> ยิ้มได้หน่อยนึง วันนี้สิบอกข่าวดีเด้อ
โดย
ข่าวดีก็คือว่า ลุงปีเตอร์กับบ่าวแม็กน้องชาย แล้วก็ FC รวมถึงยูทูบเบอร์หลายคนที่ซอย
โดย
รวบรวมเงินซอยยายเตี้ย
โดย
ได้ทั้งหมด
โดย
81,000 บาทโดยประมาณเด้อยายเด้อ
โดย
เกินที่สั่ง
โอ้ย ใจลูกเอ้ย ลูกเต้าก็บ่เลี้ยง มีแต่ลูกหลานบ่อนอื่นมาเชิญชวนเสริมให้ยาย ให้ยายแข็งแรง ยายมั่นให้ยืน
ดีใจบ่บัดนี้
ดีใจ
เมื่อกี้นี่หยอกยายซื่อๆ อยากเบิ่งว่ายายสิเป็นจั่งใด
ได้แล้วลูก ส่ำนั้นพอแล้ว ลูกก็เมื่อยหลายแล้ว ยายค่ะ
เนาะ
ได้ ยาย
80,000 บาท สงสารลูก ได้ 80,000 บาทนะยายเด้อ ได้ละ โดย เฮือนเฮาแล้วบัดนี้
ได้ ได้
ได้เนาะ
ได้ส่ำใดกะพอส่ำนั้น มีแต่แม็กกับปีเตอร์นี่แหละ ช่วยยาย หลายคนช่วย
หลายหลายหลายคน ทุกคน
หลายคน
พี่น้องไทยลาว พี่น้องไทย พี่น้องลาว
โดย
อยู่อเมริกาก็ซอย
โดย
ไอ้หนอม ไอ้โล่ ซอยกันนะครับ พี่น้องทางโรงงงโรงงานซอยกันหมดทุกคน โดย ทุกฝ่าย
โดย โดย
ขอขอบอกขอบใจขอบคุณ
โดย โดย
เนาะ อวยพรให้ทุกคนได้รับพร ให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งใหญ่ขึ้นไปลูกเอ๋ย สุขภาพแข็งแรง ให้มั่นให้ยืน ให้หาเงินให้หลายๆ ได้หลายๆ ช่วยยาย ยายมีกำลังใจสู้ต่อ
ยิ้ม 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 ยิ้มกว้างกว่าเก่าแล้วบัดนี้เนาะ
ยายสู้ต่อลูกเอ้ยยายสู้ต่อ
เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่ลุงปีเตอร์หยอกเพิ่น
เฮ็ดฮ้าน ลูกเฮ็ดเฮือน ลูกหลานเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานได้ละ ยายสิสู้ต่อ สู้ต่อก็เท่ายายไปบ่ได้ลูกเอ้ย
ครับ
มีแต่ลูกหลานบ้านเมืองช่วย ลูกหลานอยู่ในเฮือนน่ะบ่เป็นแล้ว
ตอนปีนี้ 76 ปีก็อยู่ไปอีก 30 ปีซะเนาะยายเนาะ
โดย พอได้
อยู่เฮือนใหม่อีก 30 ปี
พอได้อยู่เฮือนลูกหลานสร้างให้ยาย ลาวไทยชาวช่วย ไอ้แม็ก ไอ้เต๋อ ลาย โอ้ย เมืองไทย เมืองฝรั่งอเมริกา ลาว
เอาอวยพรเขาเนี่ย
อวยพรให้สุขภาพแข็งแรง ให้มั่นให้ยืน ให้สมบูรณ์ ให้ฮั่งให้มี ให้เจริญต่อไปเลย
โดย
โดย
สาธุเนาะยายเนาะ
ให้อันนั้นหา การงานก็ให้เขาขึ้นให้เป็นชั้นเป็นลืบ ขึ้น ขึ้น ขึ้นไปลูก
โดย
โดย
เอา ขอขอบใจพี่น้องทุกคนเด้อครับเด้อ
โดย
ยายเตี้ยนอนหลับแซ่บละบาด
นอนหลับฝันดีลูก
ยิ้ม
ยายหาได้เฮ็ดตัวนั้นหา ได้บ่ได้ยายก็อยู่ในนี่หา ยายก็ย้านลูก
เนาะ
ได้เงิน เงินล้านเงินแสนกีบก็ยายก็ย้าน เขายามาเขามาบีบคอนี่ลูก บ่มีอันอัดเลย
เบิ่งประตูพังหมดแล้ว
มีอันอัดเลย
พี่น้องเอ้ย อยู่คนเดียวได้นี่
อยู่คนเดียว
ยายอยู่คนเดียว
ลูกหลานก็บ่เป็นตา
เพิ่งมาจากตลาดครับ ผมนำมาจากตลาด ยายก็เพิ่งกลับมาฮอด กำลังสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินบ่
กินแล้ว อยู่ กินอยู่หลัก
กินแล้ว
3 ยายกินแล้วลูก
สิออกไปพุ่นจักโมง
ฮะ
ออกไปทางหน้าพุ่น ออกไปขายเครื่อง
ระหว่าง 3 โมง
3 โมงเนาะ
ยายเฮ็ดเวียกอยู่ในเฮือนแล้ว แล้วก็ยายก็ไป
เดี๋ยวสิแวะไปหาอีกเด้อ
โดย โดย โดย
โดย โดย โดย
โอ้ย ขอบมุกขอบใจลูกหลานเอ้ย ลูกหลานน่ะ ผู้อื่นผู้ไกลเฮ็ดลูกหลานตัวเอง ลูกเอ้ย ลูกหลานยาย
ส่ำลูกส่ำหลานล่ะเนาะ
กว่าลูกหลานบ่เฮ็ดเฮือนให้ยายอยู่ดอก อยู่เว้า บ่เฮ็ดเฮือนให้ยายอยู่
ยิ้ม ยิ้ม
<laughs> ขอบใจ